ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่ ฟินแลนด์ ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม สีสันสวยงาม เปลี่ยนไปตามฤดูกาล ฤดูกา
Onko sinulla kaikki kyydissä?
ล และวันเวลา
โอเคสวัสดีค่ะ เจอกันอีกสักหนึ่งคลิปค่ะ ไปค่ะ ไปป่าด้วยกันค่ะ
เก็บเห็ด
ไปคุณตา
เข้าป่าอย่างสุขใจ
เพื่อนบ้านไม่อยู่บ้านคุณตาไปรดน้ำ
เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส
ต้นไม้ให้ เพื่อนบ้าน
ตก
วันนี้ฝนจะตกในช่วงบ่ายเด้อค่ะพี่น้องก็เลยตอนนี้ 7 โมงกว่าๆเองเราจะไปป่ากันแล้ว
ปลารักในการผจญภัย เข้าป่าเข้าใจ
ถามว่าหนาวไหมเดี๋ยวไปเอาเสื้อที่บนรถใส่เพิ่มอีกสักตัวหนึ่ง
ยายเข้าใจไออุ่น
หนาวอยู่ค่ะ อุณหภูมิตอนนี้หนาวเขาบอกว่าฝนจะตก เดี๋ยวก็ได้เก็บเห็ดพี่น้องดีใจรอเห็ดผึ่งพี่น้องเดี๋ยวไปป่าด้วยกันเด้อคุณตามมาแล้ว
ไปไป
ไปไปไปค่ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวเจอกันในป่า คุณตาก็ดูความเรียบร้อยก่อนแกละเอียดละเอียดเด้พี่น้อง คุณตาน่ะแกจะละเอียดมาก
ยายมีแฟนเป็นหนุ่มแดนไกล
เด็กน้อยกำลังไปโรงเรียน
และหลงรักเรื่องราวผจญภัย ร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมปันใจ
อันนี้เรือแล้วก็กองฟืนยายสนเวลาเก็บผลไม้มายายสนจะมาทำอยู่ตรงนี้แหละค่ะ
เข้าป่าเข้าใจ
ใต้กองฟืนนี่แหละค่ะ
หลงรักกลิ่นอายฟินแลนด์
มันจะเลือกได้เร็วค่ะเพราะว่าเรา อยู่ข้างนอกบ้านไม่กลัวเลอะเนาะค่ะเนาะ
ดินแด น
ถ้าฝนตกเราจะเข้าไปตรงนั้นถ้าว่าฝนไม่ตกเราจะนั่งอยู่ข้างนอกค่ะ
ที่อบอุ่น งดงาม ฟินแลนด์
ถ้าไม่มีฝนเราจะนั่งทำอยู่ข้างนอกตรงนี้ค่ะเลือกผลไม้ตรงนี้เด้อ
ดินแดนแห่งรักงดงาม
ทำไมถึงบอกว่าเลือกข้างนอกมันจะได้เร็ว เพราะว่าเราจับโยนทิ้งโยนทิ้งไปเลยมันจะได้เร็ว วันนี้จะมีอากาศเป็นแบบนี้แหละค่ะ พอถึงช่วงที่เขาบอกว่าฝนจะตกก็ตกลงมาเลยพี่น้อง อันนี้เป็นโรงรถของยายสน กับคุณตา
Ai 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 kuopaa.
<laughs> แกบอกว่าโอ้ยโอ้ยไปป่าอีกแล้ว เหนื่อยว่าจะพากันหยุดเขามีออเดอร์มาก็ต้องไปค่ะ ถึงป่าแล้วพี่น้อง ว่าจะเอาเสื่ออีกจักตัวคือจะไม่เอาดอกนี่ แดดเริ่มออกแล้วถึงป่ามีแดดแล้วจ้ะ อีกสักนิดนึง เดี๋ยวจะแข่งกับคุณตา
คุณตาบอกว่าทำไมตรงนี้มันมีผลไม้ ก็ผลไม้เหมือนยายสนเคยบอกพี่ๆน้องๆหลายๆคนนั่นแหละค่ะ พี่ๆน้องๆจ๋า
นี่แหละค่ะยายถึงบอกว่าต้องดูดีๆ ถามว่ามีรอยเขาเก็บไหมรอยเขาเก็บไปตั้งแต่ตอนมันสุกใหม่ๆนะคะ
Miksi sinä varastat minun marjat?
<laughs> คุณตาบอกว่าอย่าขโมยเอาของฉัน Pappa ไปตรงนู้น Älä tule minun luo อย่ามาแย่งเขา รอยเขาเอาไอ้ลูกสุกไปกินก่อนตอนที่ว่ามันสุกเริ่มต้นนะคะ อันนี้ก็เหลือกะละกะลาย เรามีออเดอร์สองถังค่ะวันนี้ ยายสนถึงบอกว่าเราจะตักไปเรื่อยๆ มีออเดอร์วันไหนเราก็วิ่งมา ก็มาจากบ้านแค่ 10 กว่ากิโลเองพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ คอยดูตากับยายใครจะได้หลายกว่ากัน ถ้าเขาได้หลายกว่าน่ะเป็นเรื่องพี่น้อง กราบขอบพระคุณมากๆ ทุกรัก ทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังใจเด้อพี่น้อง ที่อยู่เป็นเพื่อนยายสน เดี๋ยวเห็ดจะงอกแล้ว ฝนจะตกแล้วค่ะพี่น้องจ๋า เพราะว่าอุ่นด้วยกรมอุตุเขาบอกว่าฝนจะตกแล้ว แต่มันก็ยังไม่เข้าฤดูใบไม้ร่วงเนาะ เดี๋ยวนั่นแหละ เดี๋ยวฝนก็เทเห็ดผึ้งก็งอกแล้ว บ้านยายสนเห็ดผึ้งจะงอกทีหลังเขาเด้อ เพราะว่าหิมะมันละลายทีหลังเขาพี่น้อง หิมะละลายทีหลังเขา อุ่นทีหลังเขา มันก็จะทีหลังเขา เดี๋ยวมันก็วายทีหลังเขาพี่น้อง เดี๋ยวค่อยเก็บทีหลังก็วายทีหลังพี่น้อง อุ้ยได้ลูกงามๆเลย
ไปแล้วพระเอกบอกให้ไปทางนี้ ไปทางขวา Pappa mene oikealle, älä mene sinne แกชอบสงสัย ยายสนบอกว่าอยู่ฝั่งนี้น่ะ ขวามือลงไปตีนเขาน่ะ มันจะมีผลไม้ เพราะว่าบนเขาแบบนี้น่ะพี่น้องจ๋า เขาจะเก็บหมดแล้วค่ะ นั่นแหละยายสนถึงได้ผลไม้ เพราะว่าจะเอาพวกตีนเขา มันสุกทีหลังนะคะ
อันนี้เป็นเบอร์รี่อีกสายพันธุ์หนึ่งเด้อพี่น้อง อันนี้เป็นลูกสีดำค่ะ อันนี้เป็นเบอร์รี่ที่ว่าเป็นลูกสีดำ นี่ค่ะ รกมาก คุณตาบอกว่าสายพันธุ์เนี่ย ลูกสีดำเนี่ย จะวิตามินสูงกว่าที่ว่ายายสนเก็บที่ว่า เยอะๆนั่นเนาะค่ะเนาะ อันนี้จะมีน้อย อันนี้จะมีน้อยเด้อพี่น้อง สายพันธุ์นี้จะมีน้อยมาก เป็นเบอร์รี่ที่ว่า มีวิตามินสูงเลยคุณตาบอก คุณตาบอกว่าถ้าเห็นนะเก็บไปเลยแกบอกอย่างเงี้ย ยายสนมาใหม่ๆยายสนว่าเอ้าทำไมมันลูกสีดำ คุณตาบอกเก็บเลยเก็บเลยตาวนไปวนมากลับมาหายายสนอีกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจะให้ดูไอ้ลูกเรดเบอร์รี่เด้อค่ะ กำลังจะแดง ป่านี่พอมีเรดเบอร์รี่ให้เก็บอยู่ เดี๋ยวมีออเดอร์ก็จะมาเอาป่านี่แหละค่ะ Sä ottaa puolukkaa. เซลคุณตาบอกว่าจะเก็บไอ้ลูกแดงลูกpuolukkaไปเด้อ ขี้เกียจเลือก มันอยู่ปนกันนะคะ ลูกแดงพอมีอยู่ค่ะป่านี่ ยายสนเคยมาเก็บเอาตั้งแต่สมัย 15-16 ปีที่แล้วเนาะค่ะเนาะ คุณตาทิ้งยายสนไว้คนเดียวป่านี่แหละ ถามว่าทำไมถึงบอกทิ้งไว้คนเดียว แกมีธุระเขาโทรเข้า แกก็ทิ้งไว้ยายสนไว้คนเดียวยายสนก็จะอยู่ในป่าลึกแบบนี้ยายสนก็มา อยู่คนเดียวแบบนี้ นี่แหละค่ะ มันหล่ามาแล้วทำไมถึงว่ามีเบอร์รี่ให้เราเก็บ มันจะเป็นเบอร์รี่ปนอยู่กับป่าไอ้นี่ค่ะ เขาจะซุกทีหลังมั่งอะไรมั่งเราก็มาหย่อนเอาแบบนี้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้มันปลายฤดูแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็เล็มเอาค่ะ ค่อยหย่อนเอาพี่น้อง เพราะว่ากลัวมันติดลูกแดงไปด้วย บลูเบอร์รี่ปลายฤดูแล้วถ้าไม่เซียนจริงๆไม่เซียนป่าจริงๆก็หายากแล้วค่ะ ก็จะมีประมาณนี้แหละค่ะ ที่ยายกำลังตักอยู่นี่จะประมาณนี้เด้อค่ะ นี่แหละค่ะ ก็มีให้ตักอยู่พอให้เก็บอยู่ค่ะ มันจะปนอยู่กับลูกแดง นะ มันก็จะลักษณะนี้เด้อพี่น้อง เดี๋ยวว่ายายมีลูกไหมยายตักรุ่นด้วยกันพี่น้อง เล็มเอาเด็กช่วงนี้ช่วงเล็มแล้วพี่น้อง กลัวมันติดไอ้ลูกแดงมาก็จับต้นเขายกขึ้นแล้วก็ตักเอาพี่น้อง ถ้าไม่นั่นลูกแดงก็จะติดขึ้นมา
จะอยู่ปนกับลูกแดงอย่างกันนี่ค่ะ กะละกะลายอยู่แบบนี้ จะเก็บยากนิดนึง แต่ก็ยังดีที่มันมีให้เก็บเนาะพี่น้อง จะป่าสภาพแบบนี้เด้อวันนี้พี่น้อง หากินตามหัวตอเด้อพี่น้องวันนี้ มันอยู่ตามโพนตามตอไม้ รอยตอไม้เขาตัดแล้วทีนี้มันก็หญ้ามอสเขาถมอยู่ตรงเนี้ย อุ้ย นี่แหละ ค่อยๆ ตัก ค่อยๆ หย่อน ไม่งั้นลูกแดงติดไป งานเข้าอยู่ดอกวันนี้พี่น้องเอ้ย ลูกแดงเยอะ ต้นเขาล้มอยู่อย่างกันนี่พี่น้อง มายกเอา ยกเอาแบบนี้เอา เพราะว่าอันนี้เขาจะเป็นทีหลัง เพิ่งสุกใหม่ๆ ค่ะ อันนี้ อยู่ตามหัวตอแบบนี้พี่น้อง อันนั้นรอยตอไม้ค่ะ ที่ว่าเขาตัดเนาะ แล้วทีนี้หญ้ามอสมันก็คุม แล้วทีนี้พวกเบอร์รี่มันก็ขึ้นมาแบบนี้ นี่แหละค่ะ จะอยู่สภาพแบบนี้ สวยไหมพี่น้อง ลูกแดง ลูกดำ ลูกม่วง กะละกะลาย แถมมีดอกไม้อยู่ข้างๆ อีก นี่แหละค่ะ ถึงบอกว่าป่าไม้ก็นี่สวยงามพี่น้อง บรรยากาศสวยงาม นี่อีกตอหนึ่งพี่น้อง หากินตามตอไม้เด้อพี่น้อง เต็มไปหมด เห็นไหมคะ อยากอวดพี่น้อง ดีใจ แต่ก็ได้เท่าไรก็ดีเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้มันเห็นป่า นู่นอีกตอหนึ่งพี่น้อง นู่น นู่นอีกตอหนึ่งที่เราเห็นนู่น แล้วก็ต้นเล็กๆ น้อยๆ ก็พอมีให้เก็บอยู่ มาเด้อ เป็นเพื่อนยายกับตาพี่น้อง ถามว่าตั้งแต่ตักมายายได้พักไหม ได้พักอยู่พี่น้อง ได้นอนตื่นสาย ออเดอร์น้อยลงก็นอนตื่นสาย บางวันก็รีแลกซ์ไปหาเก็บเห็ดด้วย อุ้ย ลูกแดง อยากเปรี้ยวปากไหมพี่น้อง เปรี้ยวๆ ส้มๆ ได้คนละถังนี่ก็โอเคพี่น้อง ออเดอร์สองถัง แต่เราก็เก็บไปเผื่อๆด้วยพี่น้อง <laughs> เก็บแต่ขายพี่น้อง เจ้าของเลยจะไม่มีกิน ทุกทีก็เก็บไป เก็บให้มันเตลิดออเดอร์เข้าไว้ แล้วทีนี้ก็ได้ไปกินเองด้วย เอาพี่น้อง เอา เอา ถ้าฝนตกมานี่ อุ้ย ภาวนาให้เห็ดผึ้งมันขึ้นพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี่ไป เห็ดแห้งเต็มโคกพี่น้อง <laughs> ใครได้เข้าไปดูไหม โอ้ย ยายสนเลยอยากหัว เห็ดจนแบบตากแห้งไปเต็มโคกนะพี่น้อง ดูเป็นหมู่กันไปก่อนเด้อพี่ๆน้องๆเอ้ย เดี๋ยวฝนตกมานี่ก็ มันยังไม่เข้าฤดูใบไม้ร่วงเนาะ พอจะเข้าฤดูใบไม้ร่วงแหละ เดี๋ยวที่นี่ฝนเทมาพี่น้องเอ้ย เห็ดเพียบ เพราะว่ายายสนอยู่กับป่ากระดงอยู่แล้ว ไม่ได้ขับรถไปไกล ปั่นจักรยานไป 3 กิโลพี่น้อง พ้นหมู่บ้านว่างั้นเถอะ พ้นหมู่บ้านกับป่าเห็ดเลยพี่น้อง ซอนพี่น้องดูว่า เดี๋ยวจะหาว่ายาย ยายคือพูดอันนั่นแท้ มันแม่นจริงๆ มาจริงๆ เนี่ยพี่น้องนี่นะ มันล้มซาบลาบกองดินอยู่นี่ มันล้มตามตีนเขานอนกองดินอยู่พี่น้องเอ้ย มีแต่ลูกใหญ่ๆ ไหมพี่น้อง ยายอยากให้พี่น้องมาออนซอนกับยาย หลายคัก ทิ้งกระป๋องวางแหล่งแง่งอยู่นู่นพี่น้อง เดี๋ยวไปตั้งหลักมาจากตรงนู้น พี่น้องเอ้ย ยายฟุก ตากับยายฟุกพี่น้องเอ้ย <laughs> รู้สึก ต้นล่มจากหัวตอเลยพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าได้ยินเสียงผลไม้ดังกลองลองกลองลองลงไอ้กระป๋องนั่นคือว่าผลไม้มันติดกระป๋องเองลงไปเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าดกก็ดัง ดังลุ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 อยู่ สะอ่อน เออ ตักไปกะเพลินไป หากินหมานกับยายสนนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> หวยกะเบอร์บ่หมานกับเขาพี่น้อง หยุดซื้อมานานแล้ว ก็เลยบ่หมาน ยายสนอยู่เสิงสางเด้อพี่น้องเอ้ย ได้ข่าววัดบ้านบัวคำไหม ยายพูดไม่ได้ เสิร์ชหาเองเด้อ วัดบ้านบัวคำตอนนี้พี่น้อง อำเภอเสิงสางน่ะ เขาได้แม่ตะ อัน เจอว่าอันแม่ตะเคียนต้นใหญ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย เขาบวงสรวงบัดวันที่ 15 พี่ชายยายสน พี่ชายยายสนเป็นคนบวงสรวงเอง แกเป็นหมอขวัญนาค แกเป็นคนบวงสรวงเองพี่น้องเอ้ย โอ้ย เขาสนุก เพราะว่าแม่ตะเคียนเพิ่งขึ้นมาจากหนองไงพี่น้อง ก็เสิงสางบ้านบัวคำ โอ้ย หมากไม้เต็มไปหมด ป้าป่า ป้าป่า คุณตายายสนเข้าไปในป่าลึกนู่น อันนี้ตีนเขาฝั่งนี่เต็มเลยพี่น้อง แต่มันปนตะลูกแดงนิดนึง ปนก็ไปเลือกเอาพี่น้องเอ้ย สองตายายหมานอีกแล้ว คลิปนี้เหงื่อไม่ออกไม่ได้ตังค์เขาเด้อพี่น้อง อันนี้ก็ได้ดอกพี่น้อง สองถังก็ 3,000 กว่าเนาะพี่น้องเนาะ สองถังก็ 3,700 แล้วเด้ เหงื่อไม่ออกไม่ได้ตังค์คือว่าเลยพี่น้องเอ้ย อู้
ดกจริงๆ กองเอเล่ถึงคุยได้ ไม่กลัวคุณตา ไม่กลัวคุณตาดุดอกพี่น้อง เพราะว่ายายสนนั่งอยู่เนี่ย ผลไม้อ้อมข้างยายสนดำเมี่ยง ยายสนเรียกคุณตามาทางนี้ คุณตาจะไปทางนู่น เราเรียกมาทางนี้ ก็แกลงไปนู่น ตีนเขาลึกแล้วค่ะ ตีนเขามันลงไปเรื่อยลึก แต่ยายสนอยู่แถวแถว พอลงจากรถมาก็เห็น เพราะว่าเราขับรถมาละ เราจะสังเกตมองเห็นแล้วว่า ถ้าป่าไหนจะมีนะคะ มันริมถนนมันจะมีก่อน เดี๋ยวมันก็มีลงไปลึกๆ ค่ะ พี่ๆ น้องๆ จ๋า นั่นแหละ สังเกตแบบนี้เอา โอเคเด้อ พี่ๆ น้องๆ จ๋า เดี๋ยวคลิปนี้มันก็จะยาว ยายสนก็กราบขอบพระคุณมากๆ ทุกรัก ทุกไลค์ ทุกเลิฟ ทุกๆ กำลังใจที่มีมาให้สำหรับยายสนกับคุณตาเสมอมา กราบขอบพระคุณมากๆ ค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ